ป้าข้างบ้านเอากล้วยมาให้เยอะแยะเลยนี้ชนัดดาพาทำเลยภูมิใจนำเสนอชีมะพร้าวอ่อนจะนำกล้วยที่ได้มานะคะ
วัน กล้วยบวช เรา
ปอกเปลือกก่อนนะ
บางคนอาจจะใช้กล้วยห่ามๆแต่ชนัดดาไม่ชอบชนัดดาชอบกล้วยค่อนข้างไปทางสุกนะจะได้ไม่แข็งมากแล้วก็มีความหวานอยู่ในตัวของมันด้วย
นะ ต่อไปเราก็จะขูดมะพร้าวอ่อนนะคะทุกคนอ่อนไหมอ่อนกี่โมง
ไปจ้าเราไปต้มกันเลยใส่น้ำลงไปนะคะแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมสักนิดนึง
ตาม
ต่อด้วยกล้วยที่เราหั่นไว้นะไปประมาณสัก15นาทีนะคะแล้วก็เอาออกมาได้เลยก็พักน้องไว้ก่อนนะหลังจากนั้นเราไปเตรียมน้ำหวานกันเลยค่ะน้ำลงไปประมาณ1แก้วครึ่งนะคะหลังจากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะเพื่อเพิ่มความหอมต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะใส่ไป2ช้อนเพิ่มความหวานแบบแหลมๆด้วยน้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนน้ำตาลมะพร้าวจะช่วยในเรื่องของกลิ่นนะคะกลิ่นจะได้หอมๆเกลือลงไปครึ่งช้อนชาจ้าน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปนะคะอันนี้จะใช้กะทิอยู่ที่250
กล้วย นะ แล้ว ค่ะ หอม โต๊ะ โต๊ะ ใส่ น้ำ
ml นะ
นะ
หอมกะทิมากๆเลยค่ะทุกคนจากนั้นเราจะใส่มะพร้าวอ่อนของเราลงไปเลยนะแล้วก็คนให้ทั่วๆกันนะคะแล้วก็ตามต่อด้วยกล้วยของเราเลยจ้าชิมรสชาติลองดูนะคะ
หลังจาก ค่ะ หวาน
หอมกลมกล่อมกำลังได้ที่เลยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
บ้าน
ใครมีกล้วยเยอะๆลองเอามาทำดูนะคะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีไอเดียที่จะสามารถแปรรูปกล้วยให้เป็นเมนูอื่นได้เม้นมาบอกใต้โพสต์ชนัดดาด้วยนะ
ที่ เพราะตอน
นี้เหลืออีกหลายหวีมากรู้ว่าจะทำเมนูอะไรดีเมนูอะไรแปลกๆช่วยแนะนำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่รู้ สำหรับ